ปูนยาสูบนี่ขาดอย่างเดียวคือข้าวเมา
บ่ซื้อไว้แต่เนิ่นๆเพราะว่ามันมันมันฮอดมือมัน
เนาะ
นี่มา
บ่อยากมีจ้ะ
มื้อแลงไปบันดาลลองเบิ่งเที่ยมีน้ำมีติ๋ว
มะขามป้อมเด้อครับเด้อมะขามป้อม
มะขามป้อมบ่
ภาษาไทยก็เรียกมะขามป้อม
ภาษาลาวว่าเป็นหยังครับ
เออครับ
ลาวภาษาอีสานเอิ้นว่าอิหยัง
อันเอิ้นสั้นๆมะขามป้อม ถ้าไทยเรียกมะขามป้อม
<laughs> ขามป้อม
เออ
ความอ่อมปอม ไม่เชื่อดิ
เอาเจ้าบ่เอาเงินมาบ่เอามาไหม
เอามา
บ่วางได้มื้อนี้
ฮะ
มื้อหมานเด้
สี่หนึ่งห้าหนึ่งดึก
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
เออ อันผมซื้อห้าศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่งผมซื้อนะ
ห้าศูนย์ห้าหยังเกาะ
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งกับสี่หนึ่ง
สี่ศูนย์นี่
สี่ศูนย์เอาลอตเตอรี่
บ่
ซื้อลอตเตอรี่ไปเยอะสี่ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เอาเบิดเลย
เอาจุ
ห้าศูนย์นั่นแปดใบ
บ่
ห้าศูนย์ตัวเดียวแปดใบศูนย์ห้ากับสามสี่ใบ
คักเลยแม่นบ่ คักบ่
จัดหนัก
จัดหนักบ่
แต่แต่ใต้ดินที่ซื้อ ซื้อห้าหนึ่งกับสี่หนึ่ง
อย่าเว้าใต้ดิน
โอ้ผู้ใต้ดินเขาบอกบ่มีเนาะ
เออบ่มีอุ้ยซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่
เจ้าก็เลยเนาะ
แพงถึงเท่าไหร่
พาผม
แพงสิบบาทอะ
พาผมซื้อลอตเตอรี่อยู่ก็ได้ยังสิมาเว้าเรื่องอันนี้อยู่
ใต้ดินบนดินนี่ติ
เออเฮ้ย เขาสิถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่เจ้ายังสิมาอันนี้อยู่น่ะ
ดึกดึกดึกห้าสิบบาทพอดี
ฟังกันเด้อครับเด้อ
ได้แต่อันนี้นะไม่ได้แนวกินนะ
เอาแนวกินก็ซื้อติล่ะ
ไม่มีอะไรจะกิน
ฮะบ่มีจั่งใด
หมูเห็ดเป็ดไก่เด้
เออหมูเห็ดเป็ดไก่
เนื้อไก่คือในไก่ต้มกบเอฟเอฟบ่
ว้าย
กบเอฟเอฟ
อืม
กบเอฟเอฟโอ๊ยอยากได้อยู่เดะผมอยากได้อยู่บ่ทันได้อันนี้อยู่
อืม เอามีปอกมีปอกบ่เลี้ยงแต่ปอกไว้เบิ่ง อืม
อันผมสิเฮ็ดอันนี้ก่อนเพราะว่าผมก็เคยเลี้ยงอยู่ครับ
อืม
ผมเคยเลี้ยงอยู่
เออถุงละห้าบาทเนื้อมันก็มีนั่นเนื้อหอยทั้งหลังนั่นเด้อโค้งก็มี อืมถุงละยี่สิบห้าบาทสองถุงห้าสิบบาทไปแกงใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองก็ได้
แม่นบ่ครับ
อืมจะพูด
อันนั้นแหละอันนี้
ตัวหนึ่งเลยสิสุก มาไว้
ได้หยังล่ะยาย ฮะเฮ็ดอิหยัง
ก็เห็ดไอหยันนั่นแหละ
อืม
เห็ดเฟียงบ่
บ่
ดีเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดหยัง พอแล้วบ่บ่ได้อันนี้กินแล้วบ่
ครับผม
อืมครับครับ
โอเค
เฮ็ดไรเฮ็ดไร
เฮ็ดไรหยังครับ
อย่างแล้วบ้านไม่ได้คนไม่ไร เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ไรเนี่ย
<laughs> เฮ็ดอิหยังเฮ็ดไรนั่น
มันออกอยู่เหงาไรนั่น
บ้านไม่คนมันคนไรมาเก็บเห็ดไปเด้อเขาว่าไร
<laughs> หนีเด้อว่าติ
อ่าคุณหลบไปไปได้
ไผวะ
โอ้ยบัก
ไปว่าสิไปส่งมื้อนี้
รถไป
<laughs> เอามันน้ำลงอะเดะล่ะ
ำเทลงคือบ่ไปทาโรงเรียนมัน
กูสั่งพยาบาลจมให้กูกูไปกูไปกูกูก็บ่ได้หรอกคันเพิ่นจมให้
บ้าบ่ได้เด้ออย่ามาจมน้ำก้นกูกูไป
มันบ่ได้คันกูไปน่ะมันจมน้ำก้นอันเสียจังโมกูว่าเอาไปแจกให้เขาเจ้าเอามาดีโตละ
เอากูว่าอีหมิงคือบ่เสียไปแจกเขาแน่ซุ่ม
เสียอิหยังผมผมไปให้บ้านนั่นแล้ว
ได้
มัน
รถด้วยมาไว้บัดเชื่อเพิ่นหนีไปเสียค่าไฟเปิดไปรับเอาอีกตัวนึง
พวกผม <laughs> แนวใด <laughs> แนวใดแนวใดไปลักเสียไปบริจาค <laughs>
สูงบักใจสินุ่งเบิดจำบ่
เอาแม่นบ่
มึงว่า
เสียใหม่อยู่บ่
เอาก็เสียจังโมว่า
โอ้เสียที่เขาเอามาแจกกันบ่
เออบอกว่าเอามาน่ะมันยังหลายโตยังอยู่เจ็ดแปดโตกู
อืม
กูเลยว่าห้าหันสองโตกูบ่บ่คือบ่เอาไปบ่ไปแม่นี่จากอายคนยากสองโตกูเลยว่าอันสิเอามาสี่โต
ไปเก่าไปที่ตูตัว
เดี๋ยวไปไปรักเอาตัวนึงเอาไปสามโต มันสิว่าอันใดโอ้ย กูเหลือบายบาย
โอ้แต่ว่ามันมัน
เสียน่ะย่อยน้ำยางอยู่อันน้ำจู
นี่ยังเตรียมพร้อมแล้วก็ละห่อขาน้อย
บ่
บ่ เตรียมมีหยังเฮ็ดห่อเดียวก็ไปไถบอกอยู่
บ่เตรียมแล้วว่าเอาอันหัวก่อยไม่กูชี้หัว เอาเอามันสิเอามาเอียงกับมันหลายแล้วกูก็เลยฝันแช่น้ำเกลือไว้หั่น ถ้าลวกมึงมันกินว่าสิเอาไปตายแล้ว
เราเฮ็ดบ่เป็นมันเอามานี่แล้วบ่เอาแล้วว่าไปให้ยายลอยเฮ็ด บ่กูบ่เอาก่อนกูบ่อยาก
เอาสิไปเฮ็ดจั่งใดเนาะก็ก้อยเฮ็ดแล้วจั่งซี้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปหาขุดก้อยขุดเก้าอิหยังมาให้ผู้เฒ่าผู้โตเฮ็ดปานนั้น
มา เถอะว่า
เฮ็ด
มาสองตัวสิเอาไปจังไดล่ะเสียบ่อึดบ่อยากจะสิแจ้งไว้ให้หยังเอาไปแจกให้เขาเจ้าเสียใหม่ๆนั้น
มันจะเสียเก่าอันนี้
บ่แล้วเสียบ่คันเดียวออกจากศพไหมนี่
แม่นอยู่อันที่เขาอันนั้นนั่นที่เขาได้แจกมานั่น
กูไปเบิ่งอันนึงอ่ะบ่คันเดียวออกจากศพแม่มีตั้งแต่ผ่าอัน เฮ็ดอันหยังก็คือเฮ็ดหัวเฮ็ดอาหารนั่นนะสองมัดอยู่หั่น คนคือเบิ่งหามบ่ไปเอาเขามีกับเสียเขาเฮ็ดอาหาร
โอ้อันนั้นบ่ อันผ้ากันเปื้อนนั่นบ่
เออ
อืม
บายนี่
เอาคือบ่เอามาให้จักอันแหน่ผ้ากันเปื้อนนั่น
ผ้ากันเปื้อนนี่
หลายหลายสีเหลืองกับสีแหล่
มันมันมันมีถุงนำจั่งซี้นำแม่นบ่
เออนี่
นั่นล่ะเอามาให้นำแหน่ เอามาให้สองอันเด้อ ผ้าผ้าอันนั้น
แม่หลายอันก็หันละคือเอาไปให้แม่หลังหลายเอาไปยาก
เพราะว่าผมสิอั่น ได้ใส่อยู่ผมสิได้ใส่อยู่เอามาให้แหน่เด้อ
เขาสิใส่
อืม
สังฆทาน
ครับ
มันหลายอยู่
โรงทาน
อืม อันเป็นผ้ากันเปื้อนนั่นเพราะว่าเขาสิเฮ็ดอันนี้อยู่เอามาให้ผมแหน่
วัด
บ่เอาไปเขาก็ไปถึงปึ้งไว้ใส่ถุง แม่งเด้อกูเสียเอาอีก
<laughs>
กูก็รักแม่งใส่ไปสามตัว
เอาแพงไว้ผู้ใดล่ะนั่น
โอ้กูก็เงินอยู่อีนี่
จักสิแพงให้ผู้ใดนุ่งแหล้วเนาะแพงไว้ก็บ่ได้นุ่งเลยล่ะนั่นก็เลย
มันหลายมันบ่ได้นุ่งเด้
เออ
ว่าจะไปขี่โจมันก็
อันนี้
มันเสียหัวก่อนไม่กูหยังกูบ่เคยบายก่อยกูย่านกูคันกูก็บายสิ
สิด่ากู บ่คันบ่ขี่หรอกกูเฮ็ดแล้วแล้วแล้ว
บ่กูบ่เฮ็ด โอ้ยอย่าเฮ็ดเอาไปให้ไม่ได้ลอยคุณกูบ่เฮ็
นั่นอีหยังก็กินใช้จะ
ดว่ะ กินแต่มึงตัวกูบ่เฮ็ด
เราบ่เฮ็ดนั่นเด้ โอ้ยบ่เฮ็ดได้เลยที
แล้วว่าเราเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยฝานแล้วก็เอาเกียใส่เอาน้ำใส่
เอาบ่ได้แบบ
บ่ บ่อยากฝานบ่อยากเฮ็ด
แช่สาม ขึ้นก็เอาขึ้นบานก็ไปแช่น้ำ
เอ้า บ่ แต่กี้ข้อย ผมเห็นแม่ผมเฮ็ดคือจั่งฝานฝานแล้วคือจั่งเอาไปฝังขี้ดินไว้
เฮ้ยไปฝังที่ดินจังไดเนาะ
มันสิฝังได้ก็ไปใส่น้ำหนองเจ้าของก็ได้ตัว
โอ้ ไปแช่น้ำไว้เลยบ่ครับ
เดี๋ยวนี้มันใส่บ่ได้มีแต่สารเคมี
บ่หมายถึงว่าเฮ็ดแล้วเอาไปแช่น้ำเลยบ่
เว้าไป เออเอาน้ำใส่ใส่คู
โอ้ จักแหล้ว เห็นแต่แม่ผมเอาไปใส่ อั่น เฮ็ดแล้วเอาไปฝังขี้ดินไว้แหม
เจ้าผู้ใดฝังขี้ดินเนาะมาสิ
ไปฝังจังได
เอาเอา
ฝัง
อั่นใส่ห่อผ้าแหมครับ
มาสิ
แล้วก็ไปฝังไว้แหม
บ่รู้
มันเราไปบุกเนาะ
จักแหล้วผมก็บ่รู้จักคือกันเดะ
ฝานแล้วมันสิปลูกเกิดจำบ่มันก็มีแต่น้ำเขาตัว
<laughs>
ฝานแล้วก็เอาน้ำใส่ก็เอาเกีย
บ่มันมีหัวน้อยแล้วก็สิเอาไป
ลงใส่
บ่แม่นหัวเดะ ฝานแล้วนี่แหม
บุ
เพิ่นเฮ็ดแบบ อิหยังผมก็บ่รู้จักคือกัน ผมก็บ่เคยเนาะ บ้านผมก็บ่ค่อยมีดอกหวาแนวนี้
กินลูกกิน
นี่เด้เจ้าของเฮ็ดก้อยถนัดตัวน่ะ
บ่ โอ้ ซะพ้อเนาะ ซะพ้อเขาเอาไปให้เนาะ
ไปไปไปหาแม่เลย
โอ้ยเราเอามาแต่พูนมาแต่
<laughs> ซะพ้อเขาเอากอยมาให้แล้วกันว่าผู้ถนัดกอย <laughs>
บ่ถนัดก้อยผู้เฮ็ดบ่เป
เฮ็ดเป็นเบิดบ่เป็นจัก็
เออ
นว่ะ
ที เฮ็ดแม่งเป็นเบิดล่ะกู
<laughs>
สิไปซื้อแม่หยังซื้อของบ้านกูยังก็บ่มีไว้ว่าก็
กูสิอยู่หม้อง
อันจะอยู่หา
มันคือเห็นบักดำสนองว่าน
เอากูก็นั่งอยู่อั่นกูย่างมามาฮอดหน้าอีแอว
เอาเขาก็สิ โอ้
เอ้ยเนี่ยเว้าคุยกัน